สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า สีเทาใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะสีเทานี่สวยนะครับ วันนี้มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนให้นะฮะเงินสดนี่ราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ส่วนเงินผ่อนตอนนี้ดาวถูกมากแล้วก็ค่างวดก็ถูกมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผม อันนี้ก็อัปเดตราคานะครับ แล้วก็รีวิวนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น สีเทาใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะเป็นสีที่ขายดีมากนะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะฮะมีให้เลือกอยู่ สี่ สีนะก็จะมีสีเทานะครับ สีดำนะครับ สองสีนี้จะเป็นสีด้านนะครับ แล้วก็อีกสองสีนะฮะก็จะเป็นสีเขียวกับสีขาวนะครับ สองสีนั้นก็จะเป็นสีเงานะครับ วันนี้ก็อัปเดตราคาทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้าล้อแม็ก สีเทาใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เนี่ยเนื้อสีก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะ แล้วก็สตาร์ทมือนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นสีด้านหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะฮะ ของเราก็จะแถมหมวกให้สองใบนะครับ ในส่วนของราคานะครับ สำหรับราคาเงินสดตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ ราคานี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ จ่าย ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นี่ เอารถไปขี่ได้เลยนะฮะ แล้วก็รอรับป้ายทะเบียนกับคู่มือไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะครับ ส่วนเงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะฮะก็สามารถดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ จ่าย สามร้อยห้าสิบ บาทนี่ค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ สองพันแปดสิบ บาทนะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ เงินดาวแล้วแต่ลูกค้านะครับ ดาวมากส่งน้อยนะครับ ดาวน้อยก็จะส่งแพงนะครับ หรือว่าจะส่งสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ค่างวดก็สามารถส่งได้ตั้งแต่ สิบสอง งวด ยี่สิบสี่ สามสิบหก แล้วก็ยาวสุด สี่สิบแปด นะครับ หรือว่าไม่อยากมีดอกเบี้ยก็ซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะครับ เนี่ยสีเทานี่สวยนะครับ ตัวนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะครับ หนึ่งถึงสี่ นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ เวลารถจอดนิ่งนี่เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ ตัวนี้ระบบเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะมีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะครับ ล็อกคอเปิดเบาะตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้นะฮะ สวยงามเลยนะฮะ สีเทา ตัวนี้ข้างหน้าดิสนะฮะส่วนข้างหลังดำนะครับ นี่ฮะ คันนี้ก็ถือว่าใหม่มากนะครับรถผลิตวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่นะฮะที่ว่าเน้นประหยัดน้ำมัน เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะฮะเติม หนึ่งจุดสี่ นี่ขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดเดือนเมษายนนะครับเงินสด ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับเงินผ่อนเครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับออกรถได้เลยค่างวดส่งยาวสุด สี่สิบแปด งวดนะครับ สองพันสี่สิบ บาทนะครับ สี่สิบแปด งวดบัตรใบเดียวนะครับออกได้เลย สำหรับท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์นะฮะสำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจในราคา ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย ก็โทรเข้ามาได้นะครับ สีเทานี่สวยนะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีเทานะฮะ สีเทาก็จะเป็นสีเทาด้านนะฮะ ตัวนี้ระบบไฟนี่จะเป็นไฟหน้านะฮะกับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวไฟรีนี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ เนี่ยสวยงามเลยนะฮะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะฮะหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะหัวฉีดรับประกันให้ห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะฮะเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะฮะ หนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีด พี เค เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ นี่ฮะตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ห้าสิบมิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ลูกเล็กแต่ชักยาวนะครับ ราคาตอนนี้ก็ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับเงินผ่อนดาวเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับออกรถได้เลยนะฮะบัตรใบเดียวนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ